ผมวันนี้ FC พนาชาแนลครับวันนี้เนาะก็เหมือนที่เกริ่นบอกอาทิตย์ที่แล้วครับเนาะ อาทิตย์ที่แล้วดอกโศกสะปันนะครับ ดอกโศกสะปันที่วัดพร้าวเนาะอาทิตย์ที่แล้วก็กำลังตุมๆนะครับเนาะมาอาทิตย์นี้ ดอกเขาก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของดอกสะปันเนาะดอกโศกสะปันนะครับนี่ครับเนาะ ที่ตุมๆก็มีเยอะนะครับ อาทิตย์นี้ดอกฟิตเกือบจะเต็มลานวัดแล้วครับ วันนี้นะครับสำหรับดอกสะปัน โศกสะปันนะครับโศกสะปันนะครับเนาะ ถึงชื่อเขาจะไม่ค่อยจะเป็นมงคลเท่าไหร่แต่ดอกเขาสวยงามครับ ดอกสะปันสายพันธุ์นี้นะครับเนาะ ดอกโศกนี่มีหลายสายพันธุ์นะครับ เป็นโศกต้นสูงๆก็มีครับ อันนี้โศกนี่จะให้ร่มเงาดีนะครับ ส่วนโศกน้ำดอกเขาจะออกดอกคล้ายๆ ดอก เข็มนะครับ ออกสีเหลืองสีส้มนะครับที่อยู่ทางด้านโน้นนะครับเนาะ เดี๋ยวพนาพาไปดู ทางโน้น โน้นครับว่าเป็นยังไงครับ ลานดอกโศก นะครับ ดอกโศกสะปันวันนี้ครับเนาะ ดอกค่อนข้างจะสวยงามนะครับ สวยงามเกือบทุกต้นนะครับ วันนี้ ครับแดงนะครับแดง เต็มไปหมดเลยนะครับ สวยงามหมดเลยนะครับ นี่ครับ ดอกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดอกสวยๆวันนี้ ดอกค่อนข้างจะฟิตเต็มต้นนะครับนะวันนี้นะครับนะ สวยงามครับ สวยงาม ดอกทุกต้นครับ ก็ ประมาณเดือน กลางเดือนกุมภานะครับ หลังจากวาเลนไทน์ มาไม่กี่วันครับ ดอกก็จะฟีดตั้งแต่ช่วงวาเลนไทน์นะครับจำง่ายๆเนาะถ้าใครอยากจะเข้ามาชมดอก โศกสะปันนะครับ ที่บริเวณวัดพร้าวนะครับ วัดพัฒนาตัวอย่างของจังหวัดพิจิตรแล้วนะครับเนาะก็เข้ามาชม กันได้นะครับ ถ่ายรูปมุมสวยๆของดอกสะปัน หรือดอกโศกสะปันตรงนี้กันได้นะครับตัวนี้ดอกฟิตเต็มที่สวยเลยครับตรงนี้ครับ ลานโน้นก็จะแดงเต็มไปหมดนะครับ ตัวนี้สวยงามมากครับตัวนี้นะครับ ดอกก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือดอก นี่ก็อยู่ช่วงฟิตเต็มที่นะครับเนาะ ด้านโน้นก็เต็มเลยครับทางนี้นะครับ ทางนี้ก็ดอกเต็มนะครับ ดอก โศกสะปันตัวนี้ครับเนาะ ตัวนี้ก็ดอกเยอะครับ ตัวนี้ดอกเยอะครับดอกเหมือนกันครับผม สวยๆแบบนี้เลยครับสวยๆแบบนี้เลยครับ แดงไปหมดนะครับ แดงไปหมดนะครับ เต็มลานวัดเลยก็ว่าได้นะครับโศกสะปันต้นนี้นะครับผม มองสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ ก็จะห้อยพวงระยะออกมาเป็นแบบนี้นะครับต้นโศกสะปัน ที่วัดพร้าวแห่งนี้นะครับ วัดพร้าวนะครับผม ความสวยงามดอกโศกชนิดนี้กันนะครับมันเป็นยังไง ครับสวยงามมากครับสวยงามมากครับตอนนี้ครับดอกแดงเต็มไปหมดแบบนั้นเลยนะครับ ตัวนั้นก็แดงเต็มไปหมดนะครับแต่ จะชูระยะที่ร่วงโรยนะครับเนาะนี่ตัวนี้ก็ยังฟีดอยู่นะครับฟีดอยู่ครับ ตัวนี้ก็สู่ระยะที่จะร่วงโรยนะครับ ก็คงดอกมา 2-3 วันก่อนครับเนาะสำหรับดอกต้นนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เยอะอยู่นะครับต้นนี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ใครมาตอนนี้ก็ยังทันนะครับก็ยังทันนะครับมาทันดูความงามของดอกโศกสะปันนะครับ FC พนาที่อยู่ละแวกจังหวัดพิจิตรนะครับ ใครอยากจะชมดอกไม้สีแดงห้อยระย้ามา สีสวยๆแบบนี้นะเข้ามาเที่ยวที่วัดพร้าวนะครับวัดพร้าวนะครับ อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับในส่วนของดอกโศก ลานดอกโศกสะปันตรงนี้นะครับ สวยงามกันแบบนี้เลยนะครับสวยงามกันแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ห้อยระยะเต็มไปหมดแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ช่วงฟีดก่อนนะต้นนั้นแดงเต็มไปหมดเลยครับตัวนู้นนะครับ ตัวนี้ก็ดอกเยอะนะครับดอกเยอะ ครับดอกแบบนี้นะครับ นี่ช่วงฟีดเขาแล้วครับ ดอกโศกสะปัน ครับผมตัวนี้นะครับ ดอกเยอะมากครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับค่อนข้างจะเยอะตัวนี้ครับ แดงเต็มไปหมดแบบนี้แล้วนะครับแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วครับนี่นะครับ ก็ เต็มลานวัดแบบนี้นะครับหลวงพ่อปลูกกันไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ ต้นดอกโศกสะปันนะครับเนาะ ก็ดอกเขาทรงแปลกสวยงามครับสวยงามครับ จะเป็นแบบนี้เลยครับดอกเขาจะห้อยระย้าลงนะครับ เต็มลานวัดเลยแบบนี้กันว่าได้นะครับประมาณนี้นะครับผมนี่คือต้นโศก สะปันที่พนา มาถ่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับฟิตจะเต็มที่แล้วเนาะ ส่วน ลานดอกโศกสะปันนะครับโศกสะปันที่ วัดพร้าวแห่งนี้นะครับผมครับ ดูด้านโน้นครับก็เป็นดงเลยครับเป็นดงของป่าของเขาเลยนะ ดงของป่าของเขาเลยครับโศกสะปันตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ไม่ค่อยจะฟีดเท่าไหร่นะครับ ต้นที่ฟีดก็ทางด้านโน้นทางนี้ร่วงไปเยอะแล้วครับต้นนี้ครับ มาดูต้นนี้กันอีกนิดหนึ่งครับต้นนี้อีกนิด ต้นนี้ก็เยอะครับต้นนี้ครับแต่มืดไปหน่อยนะครับเนาะ ต้นนี้ครับต้นนี้กำลังดอก ดอกใกล้ๆกันนี้แหละครับสัมผัสดอกใกล้ๆกัน แบบนี้กันเลยครับเห็นนี้นะครับสวยงาม ประมาณนี้นะครับนี่คือโศกสะปันครับ ที่บริเวณวัดพร้าวครับเนาะ สวยงามเลยครับ ต้นใหญ่ครับเป็นต้นใหญ่ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับพนาพามาดูวันนี้นะครับเนาะในส่วนของดอกโศกสะปันนะครับผม